ครับผมเดี๋ยววันนี้พามาดูเครื่องฉีดน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฉีดน้ำของ Shooter นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 120 บาร์นะครับผม มาดูเลยครับว่าเป็นไงครับผมภายในนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดัน 120 บาร์นะครับ แต่เป็นบาร์จริงนะครับนี่ ไม่ใช่บาร์หลอก ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงาน เล็กหรือว่างานปานกลางนะครับ หรือว่าเป็นงานไม่ใหญ่มากนะครับผม หรือว่า ท่านใดที่กำลังมองหานะครับสำหรับเครื่องฉีดน้ำนะครับ เอาไว้ล้างรถ ล้างพื้นนะครับ หรือว่าล้าง พื้นบ้านนะครับผม หรือว่าล้างรถ ขุดรถดำนะครับ พวกคราบที่แน่นๆนะครับ หรือว่าคราบโคลนนะครับ ก็ สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมล้อนะครับ ตัวนี้ก็มีถังฉีดน้ำยาให้ด้วยนะครับ นี่มีถังฉีดน้ำยาให้ด้วยก็คือเติมน้ำยาเข้านี่เลยนะครับ ก็มันจะมีหัว ใส่สำหรับปรับน้ำยานะครับผม นี่ ตัวนี้จะเป็นห้องข้อเหวี่ยงของเขานะครับ นี่มีระดับน้ำมันให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ตัวนี้เขาเรียกระบบ ข้อเหวี่ยงนะครับปั๊มน้ำแบบนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้ทนนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นตัวปรับแรงดันนะครับผม เปิดขึ้นมาก็จะมี ตัวเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าใช้งานไปเรื่อยนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะดำนะครับ นี่นะครับ หัวที่แถมมานะครับ มีตั้งแต่0 15 25 40 แล้วก็หัวฉีดโฟมนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเอาหัวนี้ใส่ปุ๊บ โฟมก็จะดูดขึ้นไปทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ ปืนก็เป็นปืนยาวนะครับผม สายตัวนี้สายมาน่าจะ8 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็รับประกัน1 ปีนะครับ120 บาท ก็เหมาะสำหรับงานหนักงานเบาครับผม งานฉีดโคลนหรือว่า ฉีดพวกโคลนหนักๆนะครับ รถ10 ล้อ รถ6 ล้อ รถแมคโคร รถอะไรฉีดได้หมดนะครับผม ก็ ท่านใดกำลังมองหานะครับผม ก็ สอบถามได้นะครับ เบอร์ 043306770 หรือว่า ID Line KTW Line 6000 นะครับผม ราคาก็หมื่นต้นๆนะครับผม รับประกัน1 ปีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเข้ามาดูด้วยนะครับผม สนใจก็โทรมาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ